หรือไม่สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีอยู่4อย่าง ประเด็นความสำเร็จนะครับเราก็มาจากตัวชี้วัด อันที่2คือกิจกรรมสำคัญและเงื่อนไขที่นำไปสู่ความสำเร็จนะ ถ้ามันล้มเหลวหรือไม่สำเร็จหรือไม่บรรลุเราก็เขียนไปเลยว่า ทำไมมันถึงไม่บรรลุกิจกรรมอะไรหรืออะไรที่มัน
แปลงเป็นไฟล์ของกองช่างนะครับ ต้องเข้าใจว่ากองช่างนะตอนนี้ทั้ง3พื้นที่เนี่ยอยู่ในงานของการทำนโยบายข้อบัญญัตินะครับ เราจะเอาเข้า
นะคะประเด็นก็คือแบ่งตามตาราง 5 ช่องนะคะเมื่อกี้นะคะ ประเด็นผลสำเร็จแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะของกลุ่มหนึ่งนะคะ จะเป็นการส่งเสริมออกกำลังกายในกลุ่มเสี่ยง NCD นะคะ ซึ่ง ผลสำเร็จก็คือเราได้ทำกิจกรรมทางกายมากขึ้นนะคะ ในส่วน จะลด NCD ให้น้อยลงนี้ก็คืออยู่เสมอภาคนะคะ ไม่ได้ลดลง เพราะว่ามันมีปัญหาอุปสรรคนะคะ เพราะว่า NCD นี่มันจะเป็น
ความสำเร็จนะคะก็ต้องเกิดการรับรู้นะคะ เราเป็นสื่อนะคะ เวลาเรานำเสนอไปเนี่ยคนก็ต้องรู้ก็คือประเด็นสำคัญนะคะ ก็คือเมื่อรับรู้แล้วเนี่ยก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแนวคิดทัศนคติ แล้วก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางสุขภาพ จากการตระหนักรู้จากการได้รับข่าวสารที่ทีมสื่อเนี่ยเผยแพร่ออกไปอะค่ะ
มาเล่าให้ผมฟังว่า ได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับแล้วชวนคุยกันนะครับวันนี้ชวนคุยกัน แล้วก็ สิ่งที่ท่านคุยเนี่ยผมก็จะไปเรียบเรียงเป็น มาเล่าให้ผมฟังว่า ได้ทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับความเห็นในวันนี้มันไม่เป็นข้อเท็จจริงนะครับจริงๆแล้วใช้คำว่าบทความอาจจะไม่ตรงทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นสารคดี เชิงวิชาการถอดบทเรียน
ทีนี้นะครับวันนี้ ทางมอ.นะครับได้มอบหมายให้ อาจารย์ถนอมขุนเพชรนะครับซึ่งเป็นนักเขียนสารคดี ได้มาเก็บประเด็นที่เป็น ปัจจัยความสำเร็จเก็บประเด็นที่เป็นข้อจำกัดเก็บประเด็นที่เป็น บทเรียนของการทำงานเพื่อที่จะเอาไปสื่อ ในลักษณะของเอกสารหรือสื่อที่เป็นวิดีโอนะครับหรือสื่อที่เป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนในเวทีนี้นะครับ ไม่เคยเจอ นะครับสอบถามแล้วก็ไม่มีแล้วครับเคยทำมาก็จะจบโครงการก็คือจบเลยปิดโครงการก็คือปิดเลยแต่ ทางเราเนี่ยปิดโครงการแล้วจะต้องได้บทเรียนอย่างน้อย1เล่มหรือ1สื่อ1ชิ้นนะครับอย่างที่ สื่อ SUNNY กำลังทำอยู่นี่แหละนะครับสื่อก็ต้องออกมาว่าบทเรียนของการทำงานในพื้นที่สุราษฎร์เนี่ย ในเรื่องของด้านสื่อเนี่ย มันมีบทเรียนสำคัญเรื่องอะไรบ้างมีข้อจำกัดเรื่องอะไรบ้าง มีเงื่อนไขอะไรบ้างมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างมองว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการทำโครงการ ในโอกาสต่อไปครับ
เราเล่นนะครับเราเล่นยังไม่ได้เบิก นะครับแล้วก็พัฒนาพื้นที่สุขภาวะนะครับ พื้นที่ส่งเสริมการออกกำลังกายที่คำนึงถึงความปลอดภัยทำที่ไหนครับทำที่อบทครับนะองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่นี่เป็น อบตหมดเลยนะครับ เขาไม่คิดจะยกอบตเป็นเทศบาลบ้างเลยครับพระลุงนี่เขาสุดยอดนะยกนี่นายกหลุดเลยนะครับ ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมครับ ยกอบตเป็นเทศบาลนายกหลุดเลยนะครับ พื้นที่นะครับก็ภาคใต้มี2พื้นที่ก็ต้องขอบคุณท่านนายกประโมทนะครับที่ ได้ รับเป็นเจ้าภาพแล้วก็หากลุ่มเป้าหมายให้เรานะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี